คิดถึงแฟนเก่ามากก็ไปหาไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง DiaLY นะคะ แล้วก็วันนี้จะมาทำ Q and A นะคะทุกคนถามไปใน YouTube นะคะว่าอยากตอบ Q and A จังเลย ก็มีคนถามเข้ามานะคะ ก็เดี๋ยวจะตอบให้คำถามแรกเลยก็จะเป็นคำถามของน้องแพมิว Channel นะคะ ก็พี่ลี่คะพี่ลี่คิดว่าพี่ลี่ยังจะกลับไปคบกับพี่เต้ไหมคะขอโทษที่ถามนะคะ ถ้าพี่ลำบากใจที่จะตอบตอบหน่อยนะ เอฟ ซี พี่ลี่ติดตามทุกคลิปเลย ก็คิดว่าจะกลับไปคบกับพี่เต้ไหมก็ ก็ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกอะไรค่อนข้างที่จะลำบากใจหน่อยนิดหน่อย
ฮะ
ก็กลับมาคบกับพี่เต้แล้วนะคะ ก็พี่เต้ขอพี่ลี่กลับมาคืนดีนะคะ ทุกคน
ขายกันเนี่ยขอ อย่ามั่วแล้วลี่
มาเข้ามาดีๆ
พี่ลี่ขอคืนดีพี่เต้นะครับ
ก็เราสองคนก็กลับมาเป็นคู่กัดกันเหมือนเดิมนะคะ ก็วันไหนจะทะเลาะกันอีกก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนต้องคอยติดตามนะคะสามวันดีสี่วันร้ายนะคะ คู่เราเป็นคู่ที่ไม่เหมือนใครค่ะ ทะเลาะกันทุกวันค่ะ ข้อต่อไปจากน้องนินจา Q and A พี่ลี่มีคนใหม่จริงไหมครับ พี่ลี่ไม่ได้มีคนใหม่นะคะ ทุกคนที่มีที่แบบพี่เต้มโนพี่ลี่มีคนใหม่ก็คือมันมันมโนไปเองนะคะ ทุกคนมันแบบมันไม่ได้มีอะไรเลย มโนเก่งนะคะ คนนี้คนนี้มโนเก่งนะคะ
บอกว่าจบตบเขาทำไมเนี่ย
ต่อไปคำถามของน้องอาร์ม Q and A พี่ลี่เรียนที่โรงเรียนอะไรตอนอนุบาลถึงม หก ตอนอนุบาลพี่ลี่ย้ายโรงเรียนประมาณสี่โรงเรียนมั้งแต่ไม่ได้อยู่นานเลยนะย้ายแบบติดแม่ไงตอนอนุบาลอ่ะก็ย้ายโรงเรียนประมาณสี่โรงเรียนนี่แหละแล้วก็จบที่โรงเรียนในหมู่บ้านนะคะทุกคนแล้วก็มหนึ่งก็เข้าเรียนที่โรงเรียนขุขันธ์นะคะจนจบมหกเลยต่อไปเป็นคำถามของน้อง อันนิสนะคะอาอาจจะอ่านชื่อไม่ถูกหรืออ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พี่ลี่สูงเท่าไหร่คะเมนแรกค่ะพี่ลี่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะทุกคนวัด
โคตรเตี้ย
วัดเมื่อ ประมาณห้าหกปีที่แล้วมั้งตอนมหกอ่ะก็ไม่เคยวัดอีกเลยมันก็น่าจะไม่สูงขึ้นแล้วนะคะ
อืม อืม อืมโคตรเตี้ยอีเตี้ย
ให้มาช่วยตอบคำถามมานั่งทำอะไรเนี่ยคะ
เล่นโทรศัพท์มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
Q and A พี่ลี่แต่งงานวันไหนคะ พี่ลี่แต่งงานวันไหนคะ
เพราะว่าอีกจะห้าหกปีแล้วแหละ
ก็ตามนั้นนะคะรอผู้ชายมาขอนะคะทุกคนต่อไปพี่ลี่กับพี่เต้ใครจีบใครก่อนครับ
พี่ลี่ครับจีบก่อน
ไม่พี่ลี่ไม่ได้จีบพี่เต้นะคะทุกคน
ลีตอบตรงๆหน่อยอันนี้มันเป็น Q and A
พี่ลี่ไม่ได้จีบพี่เต้
จีบครับพี่ลี่มันจีบพี่ก่อนนะครับทุกคน
อ่ะจีบก็จีบ
เออตอบดีๆดีอย่าตอบคนตีนว่ามันเป็น Q แอนด์ เอ มันต้องตอบความจริง
ใครกันแน่ที่ตอบกวนตีนโอเคค่ะพี่ลี่จีบก็ได้ค่ะต่อไป
ยังมาบอกว่าโอเคค่ะพี่ลี่จีบก็ได้ค่ะลี่อะจีบเขา
อ่ะอ่ะอ่ะจีบก็จีบจีบก็จีบ
เออ เออ
พี่ลี่กลับมาคบกับพี่เต้แล้วเหรอคะตอบหน่อยนะคะพี่รักพี่ลี่นะคะก็กลับมาคบกับพี่เต้แล้วนะคะแต่ก็ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าพี่เต้มันก็เล่นตัวอยู่พี่ลี่ก็ต้องแบบตามจีบไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะทำคลิปจีบพี่เต้ในเกมบ่อยๆนะคะก็พี่เต้มันเล่นตัวทุกคนทั้งๆที่แบบ
อืมงั้นถ้าถ้าถ้าทำคลิปเขาไม่เล่น
เอาก็น้องๆจะได้ตามติดแบบเออพี่ลี่จีบพี่เต้ไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างงี้ทุกคนดูพี่เต้มันแบบเล่นตัวมากเลยตอนเนี้ย
โอเค
คือแบบมันผิดกันทั้งคู่นะแล้วแบบพี่ลี่ก็ยอมที่จะแบบขอคืนดีนะแต่แบบดูก็เลยยังเล่นตัวอยู่เนี่ย
โอเคโอเค
พี่ลี่คะถ้าพี่ลี่ยังรักพี่เต้ก็ง้อเลยค่ะความรักของหนูก็เหมือนพี่เต้กับพี่ลี่เลยค่ะตัดสินใจเลิกหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่มีใครทำได้ก็แค่อดทนอย่างเดียวค่ะสู้ๆนะคะ สู้ๆนะพี่ลี่ครับเลิกกับพี่เต้แล้วเหรอครับพี่ครับผมอยากรู้พี่ทำไมเลิกกับพี่เต้ครับ ก็พี่ลี่เคยทำคลิปไปแล้วนะก็เหตุผลนั่นแหละไปตามดูเอา
ก็ตอบไปดีมัน Q แอนด์ เอ นะครับยังจะไล่ให้เขาไปดูอีก
ก็ไม่อยากพูดซ้ำอ่ะที่เลิกกับ
ก็พูดอันนี้มัน Q แอนด์ เอ เขาเข้ามาดูคำถามไม่ได้แบบให้เข้าไปดูคลิปนู้นคลิปนี้ ก็ตอบตรงๆสิ
เฮ้ยให้มาให้มาช่วยช่วยมาช่วยตอบไม่ได้มาช่วยป่วนปะ
ไม่ได้ป่วนก็ให้พูดตรง
อ่ะก็ที่เลิกกับพี่เต้นะคะก็ทำไมหน้ามันขาวจังเลยวะแสงไฟ
ๆยัง
แสงไฟมันส่องมากเลยนะ
ตอบคำถาม
ก็ ที่เลิกกับพี่เต้นะคะก็เพราะว่าพี่เต้ไม่ยอมปรับตัวค่ะ แบบบางเรื่องที่แบบไม่ยอมปรับเข้าหากันอ่ะทุกคนมันก็เลยทะเลาะกันทุกวันนั่นแหละจนแบบ
อืมโยน
มันก็เลยจุดจบก็เลยเลิก
โยนความผิดให้พี่ครับ
อ้าวก็มีพี่ลี่ก็เหมือนกันมันก็เป็นเหตุผลเดียวกันไงที่แบบบางบางบางเหตุผลที่แบบไม่ยอมปรับตัวเข้าหากันมันก็เลยต้องเลิกกันนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นคำถามประมาณว่าเลิกเลิกกับพี่เต้คบกับพี่เต้ไหมนะคะอะไร Q แอนด์ เอ พี่ลี่ stream ทุกวันไหมก็ไม่ได้ stream ทุกวันค่ะ stream วันที่แบบวันที่อยาก stream นะคะ <laughs> ก็อาจจะแบบมันก็จะมีเคย stream แบบเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเคยนะ ตีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่อารมณ์ว่าพี่ลี่อยาก stream ตอนไหนนะคะทุกคน
เด้อ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ มานั่งอะไม่ได้ช่วยอะไรเลยให้อ่านคำถามให้ก็ไม่อ่านมานั่งดูโทรศัพท์เพื่ออะไร
บ่นเลยนักหนา
Q and A พี่ลี่เล่นเกมแรกคืออะไรครับ เอาที่จำได้ เกมแรกที่พี่ลี่เล่นเหรอ มาริโอ แล้วก็เกมตัวต่อในโทรศัพท์อะ <laughs> นั่นแหละเกมแรก แล้วก็ผ่านมานานๆก็น่าจะเป็น Free Fire นี่แหละมั้ง อาร์ โอ วี Free Fire ประมาณนี้แหละ เพราะเล่นเล่นใกล้ๆกันเล่น ไม่ค่อยไม่ได้เป็นเด็กติดเกม ไม่ได้แบบไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยชอบเล่นเกมขนาดนั้นนะคะ ก็ผ่านๆเล่นได้แก้เซ็ง Q and A พี่ลี่อยากมีลูกตอนไหนคะ แล้วพี่ลี่อยากตั้งชื่อลูกว่าอะไรคะ คำถามนี้เป็นจะมีทุกๆ Q and A ที่ตั้งไปนะคะ ก็ยังไม่ได้แต่งงานเลยค่ะ เรื่องลูกก็ยังไม่ได้คิดนะคะ แต่ถ้า แต่ถ้าอยากมีลูกก็เอาไว้ตอนที่มีเงินมีบ้านมีรถมีแฟนครบทุกอย่างก่อนนะคะ ค่อย ค่อยมีลูก
มีแฟน
เอาไม่ใช่แบบ มีความทุกอย่างพูดผิดพูดผิดพูดผิด
มึง ลี่ก็มีอยู่นี่แฟนเนี่ย
โอเค มีก็มี
มัน
อยากตั้งชื่อลูกว่าอะไร ก็
ปุ้งกี
ยังไม่ได้คิดนะคะ เพราะว่ามัน
ตั้งชื่อปุ้งกีครับ
มันยังไม่มีอะไรที่ลงตัว
น้องปุ้งกี ปุ้งกีปุ้งกี
ทำไมถึงตั้งว่าปุ้งกี
ไม่รู้ปุ้งกีแปลว่าอะไร แล้วปุ้งกีดีกว่าปุ้งกี ที่ตักขยะปะ ปุ้งกี
พี่ลี่เคยมีแฟนมาแล้วกี่คนคะ ตอบหน่อยนะ พี่ลี่คนสวย Q and A พี่ลี่เคยมีแฟนมาแล้วสองคนค่ะ ที่เป็นแฟนนะคะ คือสองคน ก็แฟนเก่าแล้วก็ เฮ้ย มา มานี่ ไปไหน เต้มานี่ เอา
แฟนเก่า
ตอบผิด
คิดถึงมากเลยสิ
ตอบผิดตรงไหนอ่ะ ก็ตอบความจริงไง ก็เคยมีแค่สองคน ก็แฟนเก่าแล้วก็แฟนปัจจุบันนะคะ แต่ก็มีแฟนแค่คนเดียวแหละ ปัจจุบันนี้เนี่ย
แล้วใครมีแฟนเยอะล่ะ
ทุกคน พี่เต้อยู่ดีมันก็เป็นบ้าอะไรไม่รู้ มันก็เดินไปเลย งง ดูพี่เต้ลุกออกไปแล้วก็รู้สึกว่าแสงเพี้ยนไปเลยอะ พี่ลี่มีแฟนยังคะ จีบค่ะ พี่ลี่มีแฟนแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ก็จีบไม่ได้นะ <laughs> Q and A พี่ลี่ชอบผมสั้นหรือผมยาวคะ ก็ ชอบทั้งสอง ทั้งสองทรงนะคะ เพราะว่าทำไมพี่เต้มาพร้อมกับความสว่างวะ พอพี่เต้มันลุกไปมันมืดไปเลยอะ
แฟนเก่าพี่ลี่ชอบผมยาวครับ ส่วนพี่ชอบผมสั้นครับ แล้วดูมันปล่อยผมยาวเลย ดู คิดถึงแฟนเก่ามากก็ไปหาไป
เอาอีกแล้ว ทุกคนมันไม่จริงนะคะ ก็ที่ไว้ผมยาวก็เพราะว่าพี่ลี่เบื่อผมสั้น แค่นั้นก็แค่อยากเปลี่ยนทรงหลายๆทรงก็แค่นั้นนะคะ พี่ลี่อายุเท่าไหร่คะ พี่รักพี่เต้แค่ไหน พี่สูงเท่าไหร่ พี่ชอบกินอะไร
ไม่รักพี่หรอกมารักแฟนเก่า
พี่ชอบกินอะไร Q and A ตอบด้วยนะคะ
ชอบกินแฟนเก่า
ทุกคนจะจบไหมใน Q and A วันนี้เนี่ย
ชอบกินแฟนเก่า
พี่ลี่อายุ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า เต็ม ปีหน้าก็ ยี่สิบหก นะคะ รักพี่เต้แค่ไหนรักมากๆค่ะ เท่าที่จะรักได้
แต่ก็สู้แฟนเก่าไม่ได้
อะไรอะอะไรของเขาอะ สูงเท่าไหร่ร้อยห้าสิบห้าค่ะชอบกินอะไรทุกอย่างที่อร่อย
ที่มันไม่สูงเพราะว่ามัน มันน่ะทำตัวเตี้ยๆเพราะว่าแฟนเก่ามันชอบคนเตี้ยๆ
ทุกคนมันไม่เกี่ยวเลยนะคือแบบคนมันสูงได้แค่นี้อะเอาตรงๆแค่นั้นแหละจะให้มันทำยังไงก็มันสูงได้แค่นี้อะถ้าเกิดว่ายังรักแฟนเก่าอยู่ก็กลับไปคบกับแฟนเก่าแล้วจะมาคบกับแฟนใหม่ทำไมบ้าหรือเปล่า
ถามหน่อยเถอะระหว่าง กับแฟนเก่าเลือกใคร
ก็เลิก
แฟนเก่า
อะไรวะถามเองตอบเองพี่ลี่เกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรอายุเท่าไหร่แล้วคะ พี่ลี่เกิดวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะแล้วก็อายุยี่สิบห้าเต็มแล้วนะคะ
เกิดวันเดียวกับแฟนเก่า
ไม่ใช่นะทุกคนแฟนเก่าพี่ลี่ไม่ได้เกิดวันนี้นะ
เห็นไหมจำวันเกิดแฟนเก่าได้ด้วย
โอ๊ย เฮ้ยทุกคน คือแบบอะไรของเขาวะเต้เป็นบ้าขึ้นทุกวันแล้วเนี่ย ขี้น้อย ทุกคน มันโยนขวดน้ำมาใส่พี่ลี่อ่ะ เขาไม่ได้จ่ายไม่ต้องโยนมาผมอยากส่งผมอยากส่งของให้พี่ลี่ครับ ส่งอะไรมา
ส่งอะไรมาก็ได้อย่าส่งรูปแฟนเก่ามาแล้วกัน
ทุกคนไอ้เต้มันอาการหนักมากเลยบอกตรง ทุกคนที่มันออกไปแล้วมันมากวนคือมันจะไปเล่นเกมนะคะทุกคน ทุกวันนี้ติดเกมยังกะอะไรก็ไม่รู้งานการไม่ทำแล้วพี่ลี่ เล่น TikTok ปะครับเล่นค่ะติ๊กเดี๋ยวพี่ลี่จะขึ้นให้นะคะทุกคนฝากไปกดติดตามกันด้วยนะคะก็จะมีคลิปแบบปัญญาอ่อน
มันเป็นยาวหรอกคิดถึงแฟนเก่าก็บอกตรง
ค่ะคิดถึงแฟนเก่าค่ะทุกคนก็ตามนั้นนั่นแหละค่ะพี่ลี่ทะเลาะกับพี่เต้แรงสุดเรื่องอะไรคะก็น่าจะเป็นต่อ
ฮะ คิดถึงแฟนเก่า
ก็น่าจะเป็นตอนนี้เนี่ยแหละค่ะกวนตีนนี่ค่ะแหละ
ตอแหลคิดถึงแฟนเก่าก็ตอแหลไปทั่ว
พี่ลี่บ้านอยู่ที่ไหนคะพี่ลี่เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนะคะบ้านอยู่อำเภอขุขันธ์นะคะทุกคนพี่ลี่คิดยังไงถึงชอบพี่เต้คะก็เมื่อก่อนพี่เต้เป็นคนที่แบบว่าดูแลเอาใจใส่ดีมากแล้วก็เป็นคนรักสะอาด แล้วก็เป็นคนพูดเพราะแล้วก็เป็นคนใจดีนะคะทุกคนก็แบบชอบช่วยคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะแต่พอได้คบมาเป็นแฟนแล้วก็ ไม่ค่อยชอบอาบน้ำนะคะก็นั่นแหละมันก็จะตรงข้ามกันในบางเรื่องนะคะบางเรื่องก็ยังมีอยู่แต่ก็เป็นยังเป็นคนใจดีชอบช่วยคนอื่นเหมือนเดิมนะคะพี่ลี่เป็นอะไรกับพี่เต้คะตอบดีๆเป็นแฟนค่ะ Q and A พี่เต้น้ำหนักเท่าไหร่คะพี่เต้น้ำหนักร้อยโลนะคะรายได้ของพี่ลี่เท่าไหร่คะก็ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยแล้วก็อยู่ปานกลางนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ก็จะแบบก็ใจนิดหน่อยเพราะว่าวิวน้อยนะคะทุกโอเคค่ะทุกคนก็จะมีคำถามประมาณนี้นะคะก็ส่วนใหญ่ที่ถามมาแล้วไม่ได้อ่านก็คือมันเป็นคำถามในหมวดเดียวกันคือพี่ลี่กับพี่เต้เลิกกันหรือยังพี่ลี่กับพี่เต้กลับมาคบกันได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็ตอนนี้นะคะก็พี่ลี่กับพี่เต้ก็กลับมาคบกันแล้วนะคะแต่พี่เต้มันก็ยังเล่นตัวอยู่นะคะทุกคนแบบคบมาคบแบบประชดประชันอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ลี่ตามง้อตามจีบก็ได้นะคะทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง dialy ด้วยนะคะ ก็เป็น Q and A ในรอบเกือบปีหนึ่งมั้งที่ไม่ได้ทำหรือเปล่า น่าจะใช่มั้ง นานมากที่ไม่ได้ทำ Q and A นะคะ ทุกคนก็ถ้าแสงมันแบบหน้ามันอาจจะขาวเกินไปนะเพราะว่าแสงไฟมันกระทบหน้าตรงนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย